ไอ้ส่วนไหนทำผิดทุจริตคอร์รัปชันก็ต้องมีคำสั่งให้คุณทักษิณกลับไปอยู่ในคุก อืมนะครับไม่ใช่ไปนอนชั้นสิบสี่สบาย สบายใจเฉิบเลยศาลตัดสินจำคุกคดีทุจริตคอร์รัปชันสามคดี แทนที่จะไปนอนในคุกกระดันไปนอนโรงพยาบาลแบบ วี ไอ พี มองสนามม้า อารมณ์ดีเลยจิบโอ้โหสบายนะครับ นะครับคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าประเทศไทยนี่ทำไมคุกมีไว้ขังคนจน อืมนะครับ วันนี้นะก่อนจะเข้าเนื้อหาคำพิพากษาเนี่ย ผมอยากจะกราบขอบพระคุณศาลฎีกา นะครับเพื่อนผมเองก็อยู่ศาลฎีกาหลายคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยว่าศาลฎีกาเนี่ยเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง นะครับผมบอกแล้วศาลสูงสุดของประเทศ ศาลยุติธรรมเนี่ยศาลฎีกาเนี่ยสุดๆเลย นะครับนะผมบอกได้เลยว่าสุดๆศาลฎีกาเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยนะเวลาตัดสินเสร็จเนี่ยนะครับเขาก็ต้องมา ทำเป็นเล่มๆแล้วเอามาขายนะครับผมไม่ต้องซื้อตลอดถ้าคำพิพากษาของศาลฎีกาเนี่ยไม่เป็นธรรมนะ นะเข้าข้างคนรวยเข้าข้างเศรษฐีนะผมไม่ซื้อมานะนี่ผมซื้อทุกเล่มที่ออกมาเนี่ย ตอนนี้ก็คำพิพากษาของเนของสำนักงานส่งเสริมเนี่ย นะครับมาถึงนี่อะไร ตอนที่หนึ่งของปีหกแปดเนี่ยเนี่ยพี่เดเนี่ย เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความเนี่ยนะเป็นทนายความมาสามสิบเก้าปีซื้อทุกวันทุกเล่มทุกเดือน เพราะเราเชื่อมั่นในคำพิพากษาของศาลสูงว่า ให้ตัดสินแล้วเป็นธรรม ชอบด้วยกฎหมายและชอบธรรมไม่ว่าเองจะรวยจะเป็นเจ้าสัวนั่งเครื่องบิน สามพัน ล้านใส่นาฬิกาเรือนละร้อยกว่าล้านนะครับมีเงินเป็นแสนล้านถ้าเองทำผิดเองก็ต้องติดคุก นะครับวันนี้ศาลฎีกาได้ทำให้เห็นแล้วว่านะเป็นที่พึ่งของประชาชน นะนะครับเป็นที่พึ่งอย่างแท้จริงของประชาชนจริงไหมครับพี่น้องครับ นะครับนะครับศาลพระภูมิอาจจะยังไม่เป็นที่พึ่งแต่ศาลฎีกาเป็นที่พึ่ง ผมคงไม่ต้องพูดถึงศาลอื่นนะครับเดี๋ยวเขาจะมาพาผมเข้าไปติดคุกนะครับก็เอาเป็นว่าศาลฎีกานั้นเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง นะใครจะวิ่งเต้นบางคนก็บอกมีมีดีลลับมีข้อตกลงผมไม่เชื่อนะ ไอ้พวกนักการเมืองไอ้พวกนักวิชาการไปนั่งจ้อออกทีวีอ๋อเขาตกลงกันได้แล้วครับนะผมฟังนะ ผมอยากจะบอกว่าทุยนะครับในฐานะที่ผมเป็นทนายเป็นนักกฎหมายเนี่ย ผมกล้าเอาหัวเป็นประกันเลยว่าศาลฎีกาเนี่ยวิ่งเต้นไม่ได้ นะนักวิชาการพวกนักเคลื่อนไหวไปนั่งทีวีกัน เขาตกลงกันได้แล้วพอตกลงกันเรียบร้อยก็นะขึ้นเครื่องบินสั่งลูกน้องสตาร์ทเครื่อง นะขับเครื่องบินกลับ ไอตอนไปก็ยังไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือไม่รอดเนี่ยไปวิจารณ์ไปนั่นนะครับนะครับมันมันศาลฎีกามันวิ่งเต้นไม่ได้ ใครจะไปวิ่งเต้นศาลฎีกานะครับแค่วิ่งเต้นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แค่ประกันตัวพอเขารู้ว่าคุณทำตัวมัวหมองก็ไล่ออกไปแล้ว นะครับไล่ออกไปแล้วนะครับนะ นะผู้ทราบผู้สาคนไหนนะดูพฤติกรรมแบบไม่เป็นกลางนะเขาไล่ออกหมดเนี่ย นะร้องเรียนก็ได้ไล่ออกไม่ต้องมารออ่าคลิปกล้องวงจรปิดไล่ออกหมดเพราะไม่เหมือนตำรวจไม่เหมือนอัยการ นะครับอัยการนี่กว่าจะไล่ออกนี่ยาก นะครับยากมากขั้นตอนกระบวนการเยอะไล่ออกยากแต่ตำรวจง่ายกว่า นะแต่ของศาลศาลนี่ง่ายเลยถ้าใครแบบนะเป็นผู้รักษาแล้วดูไม่เป็นกลางเข้าข้างอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นศาลฎีกาวิ่งไม่ได้เชื่อผมที่ผมพูดมาเช้าเนี่ยบอกแล้ววิ่งไม่ได้ นะครับมีคนบอกวิ่งแล้วเคลียร์เรียบร้อยแล้วนายใหญ่มั่นใจกลับมานะสองคนพ่อลูกเดินเข้าไปอะไรต่างๆยิ้มหวานนะครับ นะครับออกจากบ้านเวลาวันที่เก้าเดือนเก้าอะไรต่างที่เขาบอกเลยอืม นะครับเขาเรียกอะไรนะวันที่เก้าเอ่อวันที่เก้าเดือนเก้าวันนี้เก้ากันยาวันที่เก้าเดือนเก้าเวลาเก้านาฬิกา นะครับไม่ว่าปลูกเสกที่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับวิ่งเต้นไม่ได้อย่าไปเชื่อนะครับเพราะนั้นใครมีคดีความอ่ะอย่าไปบอกนะวิ่งศาลได้ไม่มีนะศาลที่ไหนวิ่งได้ไม่มีนะครับ นะครับศาลต้องต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนทุกท่านเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคำพิพากษาของศาลก็จะเป็นบรรทัดฐาน นะครับเป็นบรรทัดฐานสำหรับใครที่ติดคุกแล้วเป็นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีนะครับแล้วจะไม่ต้องติดคุกไม่มีครับ มีหลายคนบอกว่าพอศาลสั่งให้เอาทักษิณไปติดคุกแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี ทางราชทัณฑ์หรืออะไรต่างๆจะให้คุณทักษิณไปนอนอยู่บ้าน ผมว่าคุณกล้าเลย ผมว่าไม่กล้านะใครจะกล้าเอาคุณทักษิณไปนอนบ้านกล้าไหมนะ นะอ้างว่าอายุเจ็ดสิบปีอ้างว่าป่วยเรื้อรัง นะครับเอ่อผมผมว่าไม่กล้านะผมดูประกงประกาศอะไรของกรมราชทัณฑ์เนี่ย นะครับมันต้องรับโทษหนึ่งในสามนะแต่ผมถามว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ปัจจุบันเนี่ยท่านจะกล้าเนี่ย นะเออนะท่านพันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินเนี่ย นะครับเนี่ยคนสนิทของทวีสอดส่องเลยผมรู้จักเนี่ยทั้งพี่วีทั้งท่านประวุฒิวงศ์ศรีนิน เนี่ยเพิ่งเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้ไม่กี่วันท่านกล้าสั่งให้ ทักษิณไปนอนอยู่จันทร์ส่องหล้าไม่กล้าไหมผมว่าไม่กล้าแล้วเดี๋ยวก็จะติดคุกติดตารางกันหมด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่แสดงให้เห็นเลยว่าศาลฎีกานั้นเป็นที่พึ่งของประชาชน นะครับคุกมีไว้ขังคนผิด นะครับนะนะครับคุกมีไว้ขังคนผิดคุกไม่ได้มีไว้ขังคนเพราะฉะนั้นใครก็แล้วที่ทำผิดก็ต้องติดคุก ไม่ว่าคุณจะใหญ่นะจะรวยจะเป็นเจ้าของพรรคการเมืองจะเป็นอดีตนายกคุณต้องติดคุก นะครับเพราะคุกมีไว้ขังคนผิดคุกไม่ได้มีไว้ขังคนจน นะเพราะฉะนั้นศาลท่านได้ตัดสินวันนี้เพื่อให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเส้นใหญ่เส้นโต นะครับอ่านะครับคุณจะใหญ่จะโตแค่ไหนนะคุณก็ต้องติดคุกถ้าคุณทำผิดกฎหมายนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะกราบเรียนวันนี้ นะ ในส่วนของแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นลูกก็นะนะครับนะก็แสดงความเสียใจนะครับดูแล้วหน้าตาแกเศร้าอ่ะพ่อติดคุกทุกคนก็ต้องเสียใจก็บอกเป็นห่วงคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยนะครับก็ธรรมดาครับ นะครับพ่อติดคุกลูกก็ต้องเสียใจก็ต้องน้ำตาซึมอ่ะธรรมดา นะครับอันนี้เราเข้าใจลูกความสัมพันธ์นะเออนะครับนะทุกคนก็น่าเศร้ามีทั้งแพทองธารมีทั้งพินทองทาแล้วก็สามี ครอบครัวนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนก็ก็ว่ากันไปตามกติกา นะครับเออนะครับ เออนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็มาพูดถึงด้านการเมืองนะครับพรรคเพื่อไทยก็ระส่ำ คนก็คงจะออกไปเรื่อยๆยิ่งนายใหญ่ติดคุกเนี่ยคงจะไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว นะช่วงนี้ก็พรรคเพื่อไทยก็คงจะตกต่ำสุดๆนะ นะ ผมว่าตกต่ำสุดๆนะ นะครับนะเลวร้ายมาก นะครับแล้วก็ยิ่งถ้ามีการเลือกตั้งสี่เดือนแล้วทักษิณยังอยู่ในคุกยิ่งจบเลยเพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อไทยไม่น่าจะเหลือสสไปกันหมด นะครับนะพวกน้ำเงินก็ตีปีกกันเลยนะทางด้านอนุทินพี่หนูแกก็บอกว่าจุกรูนะครับ อืมเวรกรรมมีจริงนะ นะครับเวรกรรม อืม เวรกรรมจริงๆอ่ะ จบแล้ว นะครับพอแล้วตระกูลชินวัตรบางคนบอกเขาจะเอาลูกเขยมาเป็นหัวหน้าพรรคอีก นะเอาลูกเขยมาเป็นหัวหน้าพรรคบางคนก็จะบอกจะเอาลูกเจ๊แดงมาเป็น ผมว่ามันน่าจะพอกันทีนะสำหรับตระกูลชินวัตรเนี่ย นะครับมันหลายคนละอืมนะติดคุกติดตารางบ้างหนีคดีบ้าง นะทักษิณก็เป็นนายกประเทศไทยคนแรกที่ติดคุก จริงๆน้องสาวคุณทักษิณเนี่ยก็น่าจะเอามาติดคุกได้หนีคดีอยู่อีกคนนึงยิ่งลักษณ์ นะครับแล้วก็มีพวกรัฐมนตรีสมัยทักษิณอีกหลายคนที่หนีคดี น่าจะเอามาติดคุกติดตารางนะครับเราต้องเป็นลูกผู้ชาย เนี่ยผมว่าตระกูลชินวัตรพอก่อนดีกว่ามั้ง